สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสู่ผู้สู่คนครับผม มาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรกะสิมาพูดคุยกับพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปของเฮาก็คือการพูดคุยยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ พูดคุยกันก่อน ก่อนบ่าวเพชรสิพาไปหากินหยังแซ่บๆ หรือว่าพาไปเล่นไสเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรอยากให้พี่น้องเข้าใจ ว่าการทำคลิปของเฮานี่ก็เป็นการทำคลิประหว่างแบบไปหาเล่นหาเที่ยวแหน่ หากินหยังแซ่บๆนอกบ้านแหน่ แล้วก็เฮ็ดคลิปกับข้าวกับน้ำในเฮือนแหน่ แล้วก็ต้องพูดคุยกับพี่น้องแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการทำคลิปมันต้องมีการพูดคุยบ้าง อยู่ทุกวันนะเนาะพี่น้อง สไตล์ช่องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องต้องเข้าใจบ่าวเพชรเนาะ บ่าวเพชรก็ขอบอกขอบใจหลายๆพี่น้อง โอ้ เมื่อวานนี่คลิปบ่าวเพชรลงไป จริงๆไม่ได้มีดราม่าอะไรเลยนะครับผม บ่าวเพชรก็แค่ทำคลิปพูดคุยกับพี่น้องตามปกติเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษเสียงแม่กับลูกมันฮ้ายกัน บ่าวเพชรขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ จริงๆนะ ถ้าใครดูคลิปบ่าวเพชรพูดคุยกับพี่น้องอธิบายชี้แจงนะ บ่าวเพชรจะใส่ชื่อว่าอธิบายชี้แจงเฉยๆ แต่ในเนื้อเรื่องจริงๆนะ คำว่าอธิบายชี้แจงบ่าวเพชรก็คือพูดคุยกับพี่น้องสนุกสนาน ไม่ได้ดราม่า บ่าวเพชรก็บอกไว้แล้วว่า ไม่ดราม่า ไม่ต้องซีเรียส นี่คือการทำคลิปของบ่าวเพชร สิ่งที่บ่าวเพชรทำไปทุกอย่าง ไม่ว่าจะมานั่งพูดคุยกับพี่น้องถ่ายคลิปอยู่นี่ก็คือการทำงานบ่าวเพชร รายได้มาทุกบาทก็เลี้ยงน้องมานา เลี้ยงน้องมนเนาะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราทำเพื่อครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ อย่างบ่าวเพชรก็พอช่วยน้องมนได้ก็คือพูดคุยได้ ก็พูดคุยกับพี่น้อง ถ้าจะทำคลิปกินช่วงนี้ก็กินอะไรยังไม่ได้เต็มร้อย บ่าวเพชรก็มีเหตุผลนะ ถึงมาพูดคุยกับพี่น้อง เพราะว่านี่ก็คือการทำงานบ่าวเพชร การทำคลิปให้พี่น้องดู ถือว่าเป็นการพูดคุยกัน ไม่ได้ดราม่า ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้อะไรเลย บ่าวเพชรไม่ได้เคยด่าใคร พี่น้องต้องเข้าใจนะ ดูเขาคอมเมนต์มา เขาบอกว่า ตั้งกล้องมาด่าคนว่าให้คนทั่วไปทั่วโลกทั่วประเทศ ทั่วประเทศลาวประเทศไทย ต้องดูคลิปบ่าวเพชรด้วย บ่าวเพชรไม่ได้ด่า อันนี้บ่าวเพชรมาพูดคุยกับ FC บ่าวเพชร มาพูดคุยกัน ทำสามัคคีในช่องสาวลาวบ่าวอีสาน ใครไม่เข้าใจตรงไหนถามมา ไม่พอใจยังไงก็พูดกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรเปิดทุกคอมเมนต์ ไม่มีลบไม่มีปิด ถ้ามันปิดไปเองก็คือทางยูทูบเขาลบทิ้ง หรือไม่ก็เจ้าของที่เขาพิมพ์มาเขาลบทิ้งเองเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรสัญญาไม่ได้ลบคอมเมนต์ใดๆ นอกจากยูทูบเขาซ่อนคำหยาบคายเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้บ่าวเพชรก็ขอบคุณหลายๆ เมื่อวานนี้คลิปที่บ่าวเพชรเฮ็ดไปเมื่อวานเนี่ย เมื่อเช้าเนาะ คลิปแรกของเมื่อวานนี่เนาะ มีทั้ง FC ดีเข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ FC คิดลบบ่เข้าใจอคติ คอมเมนต์เยอะมาก คือก็มาพูดในเชิงทำนองว่า ไม่ชอบคลิปแบบนี้โน่นนี่นั่นน่าเบื่อ จริงๆ แล้วต้องเข้าใจว่าคลิปช่องเราต้องมีหลากหลายสไตล์นะพี่น้องเนาะ การทำคลิปเราจะมาทำอยู่สไตล์เดิมอยู่เดิมๆ มันไม่ได้ ทำ YouTube มันก็มีหลากหลายช่อง การทำเฟซก็มี อินสตาแกรม ไม่ว่าจะทำอะไรต่างๆ คนทุกคนเขามีช่องทางในการรับชมมันเยอะ เราจะมาอยู่แต่แบบเดิมๆ ทำอาหารบ้านๆ ทุกวันทุกวัน FC เขาก็เบื่อนะ มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเบื่อเหมือนกันนะ ซึ่งเราก็พอมีปัญญาแต่ทำ เราไม่มีต้นทุนสูงอย่างเขา เราไม่มีอะไรที่ต้องไปถ่ายเยอะแยะมากมาย เราก็มีแค่อยู่ในบ้านเรา หรือไม่ก็เข้าในเมืองเนาะ ต้องเข้าใจนะพี่น้องช่วงนี้นะ แล้วเราก็อยู่กันแค่สามพ่อแม่ลูก คอนเทนต์ก็อาจจะไม่มีอะไรมาก ก็มีแต่พูดคุยกับพี่น้อง ทำกับข้าวกิน แล้วก็ไปเที่ยวตามภาษาสามพ่อแม่ลูกเรานะพี่น้องนะ ต้องเข้าใจนะ เพื่อไม่ให้พี่น้องเบื่อในการชมคลิป แต่ก็ขอบคุณที่ยังเข้ามารับชมนะ ขอบคุณจากใจจริงๆ ครับ ทั้ง FC ดีที่เขาเป็น FC ประจำของเราอยู่แล้ว ยิ่งขอบคุณจากใจ แล้วก็ FC ที่ไม่เข้าใจก็เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากล้นหลามเมื่อวานนี้ขอบคุณนะครับผม แต่วันนี้ก่อนจะพูดคุยกันต้องดูทรงผมก่อน เป็นไง <laughs> หล่อไหมพี่น้อง ทรงผมบ่าวเพชรนี่ ฝีมือไม่ใช่ใครนะครับ ฝีมือน้องมนของเรานี่แหละ ฝีมือแม่ครัวมนเนาะพี่น้องเนาะ ตัดให้ขายพี่นะพี่น้องกันดี มีบางคนก็ว่า เจ้าคือบ่ไปตัดอยู่ร้าน จะมาหายากนำเมียตัดให้หยังว่าซั่น บ่าวเพชรก็สิบอกเหตุผลเด้อ เป็นทำไมถึงต้องให้น้องมนตัดผมให้ เพราะว่า ปีหนึ่งปีหนึ่งเราตัดผมกี่ครั้งอะเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งหนึ่งก็เป็นร้อย อันนี้เราซื้อเครื่องตัดมาก็แค่ 700-800 ทุกวันนี้มันไม่แพงเท่าไหร่ แต่ถ้าเราใช้ประหยัดเราใช้ได้ 2-3 ปีเลยนะ ถ้าตัดหัวเดียวบ่าวเพชรนี่นะ อย่างขึ้นมาก็ต้องตัดให้มันสะอาดสะอ้าน เพราะว่าเราเป็นคนทำคลิป ถึงเราจะไม่หล่อเราเอาการ แต่เราก็ทำสะอาดสะอ้าน ออกคลิปได้ให้พี่น้องเห็นว่า เออ หนวดเขายาวรุงรังไหม ผมเผ้าสะอาดไหมเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเราจะออกคลิปพวนนะพี่น้อง เสียงนกเสียงหยังธรรมชาติข้างเฮือนบ่าวเพชรเนาะ เอาพี่น้องเข้าใจเนาะ ยังไงก็ขอบคุณเมื่อวานนี้เพิ่นเข้ามาพิมพ์กันหลายคนให้กำลังใจ แต่บ่าวเพชรอยากบอกว่าคลิปบ่าวเพชรบ่ได้ดราม่าเด้อ บ่าวเพชรเฮ็ดคลิปพูดคุยกับพี่น้อง ก็บอกแล้วว่าต่อไปนี้ก็สิมีมาพูดคุยกับพี่น้อง มีเรื่องหยังก็สิมาเว้ากันฟัง บ่ว่าแต่แม่นคอมเมนต์พี่น้องพิมพ์เข้ามา หรือว่าบ่าวเพชรมีเรื่องหยังสิเว้าให้พี่น้องฟัง บ่าวเพชรก็สิเอามาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ คือเว้าหั่นล่ะว่าช่วงนี้บ่าวเพชรก็สิไปกินแบบ โอ้ แบบกินเต็มร้อยก็บ่ได้ เพราะว่าบ่าวเพชรก็มีโรคประจำตัวเนาะ ในเมื่อบ่าวเพชรกินบ่ได้ กินบ่เก่งก็ต้องหาวิธีทางที่มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เฮ็ดคลิปจั่งใดก็ได้ ก็มาพูดคุยกับพี่น้อง การแจ้งก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิเฮ็ดหยังเพิ่นก็เข้ามารับชมให้ติเตียนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรยอมรับคำแนะนำติเตียนหมดทุกอย่าง แต่การทำคลิปก็ขอให้เป็นตามสไตล์บ่าวเพชรเนาะพี่น้องเนาะ นี่ช่องทางใดเฮาหาได้อยู่รอด ได้เงินได้คำ ได้มาเลี้ยงน้องมะนาว เลี้ยงน้องมนต์ น้องมนต์เลี้ยงบ่าวเพชร บ่าวเพชรเลี้ยงน้องมนต์ ต่างคนต่างเลี้ยงกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าใจเนาะ เพิ่นก็พิมพ์มาแต่หลายมื้อแล้วล่ะ แต่บ่าวเพชรก็เพิ่งเห็นเนาะ เพิ่นก็ว่า พิมพ์มาเมื่อวานคือเมื่อก่อนเนี่ย เพิ่นว่าบ่าวเพชรเป็นหยังคือช่วงนี้เจ้าคือตาบวมหน้าไข่ เอ้า บ่าวเพชรหน้าไข่หน้าบวมบ่พี่น้อง ไข่บวมน้อย บ่าวเพชรก็บ่ได้สังเกตเจ้าของแต่ละมื้อเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าบ่าวเพชรอ้วนขึ้นบ่ แต่ว่าพี่ก็แบบ นานๆ พี่เข้ามาดูนะ แต่บ่าวเพชรรู้สึกว่าตาบวมหน้าไข่ พี่ไปเห็นอีกทางช่องอื่นเขาว่าบ่าวเพชรตีกับน้องมนต์เหรอ ว่าซั่นพี่น้อง ชกต่อยกันเหรอ ทำไมถึงตาบวมหน้าไข่ เอา บ่าวเพชรสิบอกว่าบ่แม่นนะเอื้อยเด้อ นี่หน้าบ่าวเพชรก็เป็นแบบนี้ ก็ผู้ให้ ปากใหญ่ๆ นี่แหละพี่น้อง ตาบวมแบบใดก็ หรือว่าบางทีอาจเกิดจากเพิ่นเป็นเอฟซีเนาะ เพิ่นก็อยากรู้เนาะพี่น้องเนาะ อาจสิแบบว่าบ่าวเพชรนอนเดิกบ่ หรือไม่ก็มาเฮ็ดคลิปบ่ เพราะแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่าวเพชรก็เห็นว่าเฮ็ดยูทูบนี่ก็บ่ได้ว่าสิสำบายกะดอกกะเดี้ยเด้ บางทีลงไปยูทูบ ถ้ามันมีผิดลิขสิทธิ์แน่ ติดเหลืองติดแดงติดหยังแน่เนาะ คันผู้เฮ็ดยูทูบก็สิรู้ดี เฮาก็ต้องกลับมาแก้ มาแก้ไข มาเฮ็ดใหม่ ก็หมดมื้อคือกันเด้พี่น้องเอ้ย บ่มีอิหยังสำบายในโลกใบนี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดยูทูบก็บ่ได้สำบายกะดอกกะเดี้ย จั่งหนึ่งก็ต้องออกไปหาวัตถุดิบ บ่ว่าเจ้าสิไปหาอยู่หากินหรือเจ้าสิไปซื้อ แต่ไปหาหน่อไม้แถวอ้อมแอ้มแถวบ้านข่อยก็หาว่าข่อยไปลักของเขาเจ้า <laughs> ก็พิมพ์อยู่บ่เซาเนาะ อันไปหาลักหน่อไม้นี่นะ โอ้ย ก็บอกไปแล้วก็จนขี้คร้านเว้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าผู้เจ้าเว้าไปโลด แล้วก็สวนหน้าบ้านข่อยนี่คือกัน อันนี้ในสิปลูกเฮ็ดคอนเทนต์เว้าก็เว้าบ่ม่วนเด้ เว้ามีแต่กูกับมึงมา แค่พวกมึงมีความคิดที่จะปลูกที่อันนั้น ไอ้ควาย เนี่ยพี่น้องเว้ามาพี่น้องเอ้ย ก็มันแม่นแนะนำแม่นบ่ ด่าทั้งควายทั้งมึงโน่นนี่นั่น พวกมึงก็มีปัญญาทำคอนเทนต์ด้วย ถ้ามึงไม่มีปัญญาจะออกความคิดให้ ทำนองนี้นะ ก็หาซื้ออะไรมาปลูก ก็คือน้องม่อนบอกไปแล้ว สิซื้อหยังก็ต้องใช้เงินหมด แต่เฮาว่าใช้เงินหมดก็หาว่าเฮาเว้าเรื่องเงินเด้วันนี้ <laughs> สรุปแล้วก็คือว่าต่อไปนี้สิเป็นตัวของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีมันมีหลายกลุ่ม ร้อยพ่อพันแม่ เจ้ามักคลิปกิน เจ้าก็ไปเบิ่งคลิปกิน แต่ละมื้อก็มีให้เบิ่งอยู่แล้ว หรือคลิปเก่าบ่าวเพชรก็มี ช่องสาวลาวบ่าวอีสานสิลงคลิปใหม่ตลอด บางคนก็ว่าเอาคลิปเก่ามาลง เห็นบ่าวเพชรเอาคลิปเก่าไปลงเฟซบุ๊ก เพิ่นก็ถาม บ่าวเพชรก็เลยสิตอบในนี้เลยเนาะ เฟซบุ๊กบ่าวเพชรบ่าวอีสาน บ่าวเพชรกำลังสิเฮ็ดสร้างจั่งใดล่ะ เห็นเพิ่นว่ามันได้เงินในเฟซบุ๊กก็อยากเฮ็ดนำเพิ่น แต่ก็บ่คันได้ได้นำเพิ่นดอกพี่น้อง เฟซบุ๊กบ่าวเพชรบ่าวอีสานเนี่ย ฝากพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเป็นกำลังใจแหน่เด้อ ในเฟซบุ๊กก็สิมีทั้งคลิปใหม่ มีทั้งคลิปเก่า ทำไมถึงเอาคลิปเก่ามาลงล่ะบ่าวเพชร เพราะว่าทุกแพลตฟอร์มก่อนคุณจะสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มนั้นๆ ได้ คุณต้องให้ได้ตามกฎกติกาของเขา อย่างเฟซบุ๊กว่าต้องได้ 60,000 นาที คุณถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้ มีผู้ติดตาม 5,000 คุณถึงจะสร้างรายได้ในเฟซได้ อย่างนี้เนาะพี่น้อง ในเฟซมันก็มีหลายอย่าง มีทั้งเรีล มีทั้งโฆษณาในสตรีม ไลฟ์สดจั่งซี้นะ แต่มันก็ต้องได้นาที 60,000 ถึงจะสร้างรายได้ได้ ซึ่งบ่าวเพชรบ่คันได้ได้เงิน คันบ่าวเพชรเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ลงทุนไป สิเอาไปลงเฟซเลยนี่มันก็ เฮาก็ต้องเอาลงยูทูบที่เฮาจั่งได้เงินอยู่เนาะ เฮาต้องลงยูทูบก่อน เฮาจั่งเอาไปลงเฟซเนาะพี่น้อง ถ้าบ่าวเพชรผ่านกฎผ่านหยังในมื้อหน้าก็สิมีคลิปใหม่ซุมื้อล่ะพี่น้อง แต่ช่วงนี้เอาคลิปเก่ามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เอฟซีใหม่ๆ ที่เพิ่นคันได้เคยเบิ่งก็อาจสิมีเนาะ เพิ่นก็ได้เบิ่ง บ่าวเพชรก็ได้ชั่วโมงนำเพิ่น อาจสิเบิ่งก็สิบ่หลายดอก เพิ่นเคยเบิ่งแล้วเนาะ คือว่าล่ะ ก็ 400-500 คลิปใดฟลุกก็ได้ 1,000 วิว ก็ได้ ที่แน่ๆ ก็ 300-400 500 ได้อยู่แล้ว พี่น้องเบิ่งให้กำลังใจเนาะ ถึงสิเป็นคลิปเก่าพี่น้องก็ยังเบิ่งให้ แต่ว่าบ่าวเพชรสังเกตว่าคลิปเรีลนี่ก็ พี่น้องก็สนใจดี คือน้องมนต์ลาวเฮ็ดคลิปเรีลอันเมื่อวานนี่ลาวอันตีทำท่าว่ามีเสียงปืนยิงลาว ลาวก็อุ้มลูกแล่นเนาะ <laughs> พี่น้องก็เบิ่งให้ตั้ง 1,600 1,700 มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำแหน่เด้อ เฟซบุ๊กเด้อพี่น้อง แต่ว่าช่องยูทูบช่องสาวลาวบ่าวอีสานเนาะ คลิปใหม่ทุกวัน ไม่มีคลิปเก่านะพี่น้องนะ อย่างที่บ่าวเพชรพูดนี่ก็คือวันที่เท่าไหร่ละวันนี้ วันที่ 16 บ่ เดือน 9 2566 เนาะ คลิปใหม่ทุกวันนะพี่น้องนะ ขอบคุณมากๆ แต่เฟซบุ๊กจะมีทั้งคลิปใหม่และคลิปเก่านะพี่น้องนะ ฝากไปเบิ่งนำแหน่เด้อ เฟซบุ๊กกดติดตามนำ ตอนนี้ก็ได้ 4,543 คนบ่ อีกอยู่ 400 กว่าคนก็ยังสิได้ 5,000 คนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฟซบุ๊กมันก็เป็นสิ่งที่บ่แน่นอนเด้ บ่าวเพชรถาม บ่ได้ถามดอก บ่าวเพชรเบิ่งกันในยูทูบหลายๆ ช่องที่มันสอนการสร้างรายได้ในเฟซบุ๊ก เพิ่นก็ว่าบางคนก็คนติดตาม 2-3 พันนี่ผ่านก็มีเด้ แต่กฎเกณฑ์มันต้อง 5,000 เนาะ โฆษณาในสตรีมเนาะ บางคนก็ว่าบางคน 4-5,000 หรือว่า 2-3 พันก็ผ่านก็มี ก็แล้วแต่ผู้ใดที่โชคดี ทางเฟซบุ๊กส่งการตั้งค่ามาให้ มันแล้วแต่เฟซบุ๊กแต่ละคนเนาะ อันนี้ก็เว้าบ่ได้ บ่าวเพชรก็เบิ่งเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่จั่งใดก็ไปฝากเบิ่งกำลังใจให้แหน่เด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวเนาะพี่น้อง เอาเนาะ เรียกว่าฮอดไสแล้วล่ะ อันนั้นก็ได้นะ เว้าวกไปวนมา ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาตั้งกล้องแล้วก็เว้าเลยเนาะพี่น้อง อันเรื่องอันปลูกต้นไม้ปลูกต้นหยังนี่คือเว้าไปล่ะ คันแนะนำ คันเพิ่นแนะนำดีๆ นะเด้อ อันนี้มีแต่คุยกับมึงก็ถือว่าบ่แม่นแนะนำดอก ก็บอกให้ฟังมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ใช้เงินหมด คือเราเฮาก็มักแบบนี้ เอาตรงๆ เลย บ่าวเพชรมักแบบนี้พี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งบ่าวเพชรบ่าวอีสานมา สาวลาวบ่าวอีสานมาแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่มาซื้อที่อยู่นี่ล่ะ มีต้นไม้สี่ห้าต้นบักใหญ่เนี่ย บ่าวเพชรก็เอาออกหมด เพราะบ่าวเพชรเป็นคนมักโล่นๆ นะพี่น้อง เพราะว่าลมมาลมหยังมามันก็โล่งเข้ามาโลด แต่ว่าข้างเคียงฮั้วเฮานี่บ่าวเพชรบ่เอาออก ที่หญ้ามันขึ้นฮกเต็มมานั่นนี่บ่เอาออก เพราะว่าหยัง ให้มันเป็นกำแพงพี่น้องเอ้ย ให้มันเป็นกำแพงให้คนหันมองเข้ามาก็จั่งสิบ่ได้เห็นเฮือนเฮาเต็มร้อยอะนะ อย่างน้อยก็มีหญ้ามีหยังขึ้นเป็นกำแพงให้ เลยบ่ตัดออก แม่นบ่าวเพชรให้คนมาตัดหญ้าให้ บ่าวเพชรก็บ่ให้เพิ่นตัดออก มีแต่แต่งซื่อๆ เอาให้มันขึ้นอยู่จั่งซั้นเลย พวกเครือไม้เครือหยังให้มันเป็นกำแพงให้พี่น้องเอ้ย เนาะ อันตาปูดตาบวมเนี่ยครับ ตาบูด ตาปูดตาบวมเนี่ยครับ มันเป็นธรรมชาติของบ่าวเพชรเด้อพี่น้อง อาจสินอนเดิกหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าบ่ได้ตีบ่ได้ฆ่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ให้มาเบิ่งที่ต้นฉบับบ่าวเพชรเว้าให้ฟังอิหยังก็ได้ มื้อนี้ก็บ่ได้เว้าซีเรียส บ่ได้เว้าอิหยังคือเก่าเด้อ บ่ได้ดราม่า บ่ได้เว้าหลายเรื่องดอก ก็มาเว้าเรื่องว่าต่างพูดคุยกัน ให้พี่น้องเข้าใจว่าบ่าวเพชรทำคลิปพูดคุยก็คือ เหมือนกับการพูดคุยกันว่าบ่าวเพชรมีอะไร ใครอยากรู้อะไร บ่าวเพชรไปอ่านคอมเมนต์เจอในช่องของบ่าวเพชร ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้วหรืออะไรที่บ่าวเพชรยังไม่ได้ตอบ บ่าวเพชรก็จะนำมาพูดคุยให้พี่น้องฟัง อย่างบางคนก็ถามว่า บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าเป็นคนที่ไหนเนี่ย เพิ่นบ่ฮู้จัก บ่าวเพชรก็ได้บอกว่าบ้านเกิดข้อยคนอำเภอเชียงยืน คนจังหวัดสารคาม เจ้าเรียนที่ไหน ถึงได้มาเรียนที่ไหน ข้อยก็เรียนอยู่โรงเรียนดง เขาเอิ้นมัธยมข้อยเนาะ โรงเรียนเชียงยืนวิทยาคม จนจบ ม.6 ข้อยก็ไปเรียนต่อ ปวส. อยู่เทคโนโลยีภาคขอนแก่น 3 ปี ข้อยก็จั่งไปเฮ็ดงานในกรุงเทพฯ อีก 3-4 ปี ข้อยจั่งอายุ 25 26 ข้อยก็จำบ่ผิด ข้อยจั่งมาเรียนอยู่มหาลัยราชภัฏหลักสี่ พระนครหลักสี่ กรุงเทพฯ เนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ๆ บางเขนนั่นแหละเนาะพี่น้อง จบมาบ่แม่นปริญญา 8 ปีคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นก็สิว่า เอ้า อายุตั้ง 27 28 หัวก็จบปริญญา เพิ่นก็เลยคิดว่าเรียน 8 ปีนะ จริงๆ แล้วบ่าวเพชรหยุดไว้มาเฮ็ดงาน จนว่าอายุ 25 บ่ 25 หรือ 26 จั่งเข้ามาเรียน เนาะพี่น้องเนาะ เป็นวัยเรียนวัยทำงาน เฮ็ดงานนำเรียนนำจั่งซี้นะ เนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเรื่องปลูกต้นไม้ในนี่ในนี่ บ่าวเพชรก็สิว่า บ่าวเพชรบอกไปแล้ว ถ้าคำแนะนำก็มีแต่กูกับมึง ตาปูดตาบวมก็แล้ว ข้อยเป็นคนอยู่ไส บ้านอยู่ไส เรียนอยู่ไส จบอยู่ไส ก็เว้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าให้พี่น้องฟังแต่ละมื้อนี่เป็นการพูดคุยเด้อพี่น้องเด้อ เอากลับไปกลับมานี่แหละ บ่แม่นสิมาด่ามาหยังบ่าวเพชรเนาะพี่น้อง พูดคุยกัน แต่ก็ขอบคุณที่เพิ่นยังเข้ามารับชม บ่าวเพชรก็ยินดีต้อนรับเข้ามารับชมเด้อ คอมเมนต์หยังก็พูดคุยกันเนาะพี่น้อง บ่าวเพชรบ่เคยสิไปลบหยัง อย่าว่าบ่าวเพชรลบคอมเมนต์ ไม่จริงใจนี่หว่า FC พิมพ์ไปลบ นอกจากคอมเมนต์ใดที่มันรุนแรงหยาบคาย ทางยูทูบมันก็ซ่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปออกมาโชว์ความหล่อ เฮ็ดทรงผมใหม่ แล้วก็ขอบคุณเมื่อวานในคอมเมนต์ดีๆ ที่เข้ามาพิมพ์ให้บ่าวเพชรหลายผู้หลายคน ทั้ง FC ดีและบ่ดี ที่บ่ฮักครอบครัวเฮาเนาะพี่น้อง แต่บ่าวเพชรฮักทุกคน ให้อภัยทุกคนนะพี่น้อง เลี้ยงสวน เลี้ยงตาปูดตาบวม เลี้ยง เรียนอยู่ไส บ้านเกิดอยู่ไส แล้วก็ปัจจุบันบ่าวเพชรอยู่มุกดาหาร อยู่อำเภอคำอาฮวน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อครับ